รีวิวเกมขวดใช้เวลาสร้างเจ็ดปีมึงได้แค่นี้จบแล้วแค่ไหมครับ
ส่งอะไรวะ
เอาล่ะ เคนจิแมน เจ้าต้องเล่นเกมห่วยเกมนี้
เกมชื่อ Haldor ก็แปลว่าหินของเทพนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันคือหินแถวบ้านที่ก่อสร้างไม่เสร็จหรือเปล่านะ เออเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ ดูเหมือนว่าเนี่ยจะเป็นเกมสไตล์ Souls ด้วยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดา มึงจะเร่ง speed ตัวอย่างทำไมวะ ก็เป็นเกมที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับ เจ็ดปี โอ้โห โอ้โห เกมมันต้องเทพแน่ๆ สร้างเจ็ดปีเลยเหรอวะเนี่ย เขาบอกว่าเราจะได้เล่นเป็นนักรบสแกนดิเนเวียโบราณที่กลับมาล้างแค้นให้กับเผ่าพันธุ์ของเขา เนื้อเรื่องอยู่ไหนวะเนี่ย เอ ไอ แสนอัจฉริยะ เฮ้ย กูอยู่นี่ มองไม่เห็นเลยไงวะ เชี่ยมันตาบอดยังไงเป็นไรวะเนี่ย ซาวด์แทร็กสุดอลังการ เพลงแม่งอยู่ไหนวะ กูได้ยินแต่เสียงนกร้อง อาวุธหลากหลายมากมายทั้งของคุณและศัตรู ดาบหนึ่งเล่มทั้งเกม รีวิวจากคนเล่น นี่เกมเหรอวะ เรียก demo ยังดูใจดีเกินไปเลย ทำไมใน Steam มันไม่ลบเกมนี้ออกวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเปิดมาก็ peak เลย Ninja Gaiden สู้กับไวกิ้ง คืออะไรวะไอ้เหี้ย ไหนกูดูที่ใครมันจะสู้ชนะ หนึ่งชั่วโมงต่อมา โอ้โห เรียบร้อยครับ เพลง Ninja Gaiden ของเรา ก็มันเป็นเหี้ยอะไรมันเมาค้างแล้วไงวะไอ้คนถ่ายเนี่ย แค่หน้าเมนูกูก็มึนหัวแล้วไอ้เหี้ย เอาละครับก็มาดูที่ option กันนะครับ เดี๋ยวนะไม่มีอะไรเลยเหรอ กูก็เพิ่งเคยเห็นนะในเกมมี option แต่ไม่มี option โอเค จะมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมวะเนี่ย อ่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ โอเค อ๋อ เราเล่นเป็นพ่อหนุ่มไวกิ้งนี่เอง อ่า โอเค ได้ แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์มึงจะออกจากร่างมึงเลยวะ What พี่แสดงความสามารถพิเศษอะไรให้ผมดูครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อะไรขึ้นมาวะเนี่ย เยอะแยะไปหมด คือมึงนี่มาแบบรวดเดียวเลยนะ เออ ดีจริงๆเว้ย ประหยัดเวลานะมึงเนี่ย เฮ้ย นี่ไง โอ้โห มีตัวให้ตีเลยเว้ย ไหน กูไม่มีดาบไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะ โอ้โห เอาอะไรวะเนี่ย เชี่ยแบบ Dark Souls นี่หว่า ไม่ธรรมดาเกมนี้ แล้วไอ้บาร์เทนเดอร์นี่มีไว้ทำอะไรเนี่ย คุยก็ไม่ได้ ต่อยได้ไหมเนี่ย พี่มีประโยชน์อะไรบ้างครับเนี่ยเกมนี้ มึงโผล่มาเพื่อเล่นมายากลให้กูดูเนี่ยนะ โอ้โห เกมมีตอนกลางคืนตอนสว่างด้วย แหม สมจริงสุดๆเลยเว้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ธรรมดา หวังว่ามันจะไม่ใช่แค่ข้อดีข้อเดียวในเกมนี้นะ What อย่างน้อยๆมึงก็ทำให้ต้นไม้มันไม่ทะลุกำแพงได้ไหมวะเนี่ย เฮ้ยเพิ่งสังเกตเหมือนรอยเท้ามัน delay แปลกๆวะ <laughs> อันนี้มึง lag หรือไงเนี่ยมึงมึงเล่นเกมออนไลน์เหรอเนี่ย รอยเท้าเป็นไรพอหยุดดูดิ หรือหรืออันนี้เราอยู่ในโลก simulator เปล่าวะ แบบมันเป็นแบบโลกเกมออนไลน์อย่างเงี้ยแบบวะเนี่ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ <laughs> ท่าอะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ยได้ดามแล้ว จัดไอ้อาหารนี่สักทีดิจัดมึงสักที อืมอืมอืม โอ้โหมีกิ้งตัวหลบด้วยสุดยอดไม่ธรรมดา เอ ไอ ไม่ธรรมดา โอ้โห ปกติเรากลิ้งหลบศัตรูอันนี้ศัตรูกลิ้งหลบเรา ไม่ใช่เราเข้าเข้า เข้าประตูนี้ไม่ได้แล้วนะต้องเข้าประตูขวา อะไรวะนะเครื่องหมายถูก คืออะไรมึงจะสื่ออะไรกู What อะไรวะเนี่ยอยู่ดีกูมาโผล่ไหนวะเนี่ย ฮะ พระเอกนินจาไกเด้น มามึงมาเลย นี่ไง เฮ้ยติดเลยวะ อ้าว เฮ้ยกูอยู่นี่ มองไม่เห็นเลยไงวะเชี่ยมันตาบอดยังไงเป็นไรวะเนี่ย อ้าว เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตอย่างหนึ่งว่า dungeon แม่งมันมืดตามสภาพอากาศข้างนอกด้วย แล้วมันจะมืดตามทำไมงงคือกูอยู่ข้างในอาคารหรือเปล่ากูต้องมาเจอพระเอกนินจาไกเด้นตาบอดอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย แล้วทำไมมีบ้านอยู่ตรงนั้นวะไม่ให้ใครใช้วะเนี่ย เฮ้ยบอกหนามมีหนามระวังหนามโอเคมาเดี๋ยวผมระวังหนามเอง ไหนหนามมึงวะ อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ปุ๊บโอ้โห บิดเลยกู ปุ๊บ อ้าวชิบหายตายห่าเลย โอ้กูต้องมาเริ่มหน่อยบาร์เทนเนอร์นี่มาแล้วเนี่ยโอ้ เอาว่าไหนๆก็จ่ายเงินซื้อเกมหาเนี่ยมาแล้วกูก็ต้องขอให้มันคุ้มหน่อยเว้ย แล้วคือผมจะบอกอย่างหนึ่งคือคุณไม่สามารถกด spacebar กระโดดตรงนี้ได้เว้ย คุณต้องกด E เท่านั้นทั้งนั้นนี่มันก็กระโดดผ่านแท้ๆเดี๋ยวคุณงงเลยหาอะไรของมึงวะ สวัสดีสวัสดีเร็วสวัสดีโว้โย่เชี่ยแม่ง นินจาไกเด้นตาบอด แล้วเราแสงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย กระพริบอะไรมึงเนี่ย ปวดตาโอ้ย อะไรของมึงวะโอ้โหมันกระพริบตามการขยับเข้าใจละเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นระบบ Dynamic Lighting ที่แสงจะขยับตามคนสร้างเกม ฮะมีเตียงด้วย อะไรวะ ทำไมมีเตียง เกี่ยวอะไรวะ โอ้ยกูงงกับมึงจริง กูกลิ้งตัวละ เกือบลืมเลยมีปุ่มกลิ้ง กับดักเหี้ยอะไรเหมือนกันว่ามันดีความสูงวะ หรือมันปกติกูไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันไปแล้วเฮ้ยมีตัวอะไรบินบินตรงนั้นด้วยเฮ้ยโอ้โหมันเขาวงกตอะไรวะเนี่ย ชิบหายโอ้โหอะไรวะเนี่ย คุ้มเลยนะเกมนี้คุ้มเลยนะคุ้มเงินนะครับเนี่ยถ้ามึงว่างมากนี่ซื้อเกมนี้มาวิ่งวิ่งเล่นอย่างเดียวนี่ก็คุ้มแหละเพราะว่า ทางเหี้ยอะไรของแม่งวะเนี่ยโอ้โหนี่น่าสร้าง challenge มากเลยนะเนี่ยแบบใครสามารถเล่นจบเกมนี้ได้โดยที่รู้ว่าทางออกของเขาวงกตนี่คืออะไรนะมีใครสนใจไหมครับเฮ้ยโหทางแม่งสุดยอดอะไรวะเนี่ยเขาวงกตโอ้โหสุดลูกหูลูกตาสุดๆเลยเนี่ยโอ้โห หนึ่งชั่วโมงต่อมา เอาเป็นว่าผมเล่นแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอ้โหแม่งจะให้เดินไปไหนวะเนี่ยนี่มึงสร้างเกมอะไรของมึงเนี่ยโอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้กด escape แล้วเพิ่งเห็นมันมี option นะครับโอ้โหสรุป option มึงนี่ซ่อนอยู่ในเกมนะเออดีเว้ย เอ้าเป็นไรอ่ะเอ้ายังมีค้างไอ้กูโอ้ย โอเคแค่นี้แหละ
ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดติดตามกดหัวใจก็ได้นะครับ จะได้มีคลิปสนุกๆแบบนี้อีก ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย